ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ map Anime Last Stand map แนวป้องกันฐานที่เราทำการสุ่มตัวละครจากอนิเมะต่างๆ เข้ามาทำการป้องกันฐาน แต่ว่านั่นก็ไม่ใช่ปัจจัยหลักที่จะทำให้คุณผู้ชมอยากจะเล่นเกมนี้ เพราะว่าเป้าหมายของเกมนี้นั่นก็คือ การสุ่มหา trade ดีๆเอาไว้อวดคนอื่น และในวันนี้ผมก็จะมาทำการเริ่มต้นเล่นใหม่โดยที่ไม่มีอะไรเลยในตัว ก็มีอยู่นิดนึงอ่ะงั้นก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปก็ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์ให้หน่อยแล้วกันนะครับ ถึงแม้จะมีคนดูไม่ถึง100คนก็เถอะ แต่ยังไงก็ช่วยกันฝากกดไลค์หน่อยแล้วกัน ทำไมกูถึงเลือกซาวเฮียนี่มาใส่ DC Shop ขายรหัส All Star ราคาถูก รหัส All Star เริ่มต้นที่ 39 บาท กล่องสุ่มเทพเงาชาย 7 ดาวในงบ 99 บาทโคตรถูก มีบริการกด game pass และรับฟาร์มทุกอย่างในเกม เพจร้านไม่คิดดีแจกฟรีเข้าลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลย คลิปนี้ไม่ต่างอะไรจาก 24 ชั่วโมงหรือว่ากากไปเทพ จุดประสงค์ก็คล้ายๆกันก็คือเล่นให้ตัวเองเก่งกว่าเดิม โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างแรกก็ทำการใส่โค้ดที่มีทั้งหมดในเกมที่สามารถใส่ได้ และพอเราใส่โค้ดทั้งหมดแล้วเราก็จะได้ reroll มาทั้งหมด 190 reroll และแน่นอนว่า reroll สำคัญกว่าเพชรเยอะ จากนั้นก็ออกเกมมาทำการสร้างเซิร์ฟ V แล้วก็เข้ามาสุ่มตัวละครในเซิร์ฟ V และตัวละครที่เข้าตู้อยู่ตอนนี้นั่นก็คืออีกิต โอเคสุ่มเลย และที่ผมเลือกสุ่มตัวนี้ก็เพราะว่าทางตัวเกมได้ปล่อย sneak ว่าจะสามารถอีโวอีกิตได้ อุ๊ย มาแล้ว เอาลืมปิด auto click จากนั้นก็ถึงเวลาในการสุ่มหา reroll และนี่ก็เป็นสูตรลับในการสุ่ม reroll ของผมเอง เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาจีนแล้วก็มาสุ่ม reroll และมาดูผลลัพธ์กันว่าผมจะสุ่มได้อะไร โอ้โห ออซีอิง เอามาทำไมอะชีวิตคนเราต้องไปต่อ งั้นผมขอเปลี่ยนแล้วกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยทุกคนอวตาร โอ้ และเทคนิคที่ผมได้มาดูเหมือนว่าจะตรงสายซะด้วย จากนั้นก็ย้ายกลับมาเล่นที่เซิร์ฟรวมแล้วก็มาสุ่มตัวละครในเซิร์ฟรวมต่อ เพราะว่าเซิร์ฟรวมกับเซิร์ฟวีตัวละครเข้าตู้ไม่เหมือนกัน และสำหรับตัวละครตัวนี้ก็หมดเพชรไปไม่เยอะสักเท่าไหร่ ที่สำคัญคือไม่โดนการันตีด้วย และก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวนี้มันชื่ออะไร แล้วก็ทำการย้ายกลับมาที่เซิร์ฟวีอีกหนึ่งรอบ เพราะว่าตอนนี้ตู้มันรีพอดีด้วย และตัวที่เข้าตู้อยู่ตอนนี้นั่นก็คืออิทาจิ ซึ่งก็จะไม่สุ่มมันหรอก เพราะว่าไม่อยากได้ ต่อไปก็ถึงตาสุ่ม reroll ให้กับตัวนี้ และผมก็ยังคงใช้สูตรลับของผมอยู่ สูตรลับคนจีน กูว่าแปลกๆละสูตรเนี้ย เอาล่ะครับคุณผู้ชมอย่าเอาไปทำตามที่บ้านนะครับสูตรอะไรต่อจากนั้นผมก็ว่าจะมาทำการลง raid และ raid ที่เลือกลงนั่นก็คือ Hell City เอาล่ะสำหรับภารกิจในวันนี้ก็คือลงจนกว่าจะได้2ก็แล้วกัน โอ้เชียกูไม่มีตัวกันแอร์นี่หว่า แล้วมาลงตอนในรอบที่ 2 ก็เพิ่งจะรู้ว่าไอตัวแว่นนี้สามารถกันแอร์ได้ ส่วนอีกิของผมนั้นก็โคตรจะแข็งแกร่งเพราะว่าได้ buff อวตารมา อันนี้แค่อยากอวดเฉยๆ เอาเป็นว่าก็เล่นผ่านมาได้แบบไม่ค่อยจะง่ายดายสักเท่าไหร่ต่อจากนั้นก็ออกมาทำการสุ่ม reroll เพิ่มสักหน่อย และในขณะที่ผมกำลังเปลี่ยนภาษาอยู่อยู่ๆเกมมันก็เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เอาเอ้ย ฮะ เชี่ยอะไรอ่ะ เอา เฮ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย คืออะไรอ่ะ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรอ่ะ อยู่ๆเกมมันก็ bug ไปเลย โดยที่แค่เปลี่ยนภาษาเฉยๆ แต่พอหลังจากที่มันหาย bug ก็มาทำการสุ่ม reroll ต่อ อ้าวสามที่มาเลยเหรอสำหรับ buff ชินิกามิก็บวก damage มา 80%ระยะ 20 แล้วก็ speed ลดไป 20%ก็ถือว่า น่าจะดีอยู่แล้วมั้ง จากนั้นก็ไปลุยกันต่อที่ stage 2 และพอหลังจากจบเกมก็แวะเข้าไป join group ของ map มันสักหน่อย เพื่อที่จะได้ตังค์ตอนต้นเกมเพิ่มมากขึ้น และเปลี่ยนบรรยากาศมาลง story กันบ้าง คือเอาจริงๆผมเล่นโดยที่ไม่มีจุดหมายอะไรเลย ต่อจากนั้นสักพักตู้มันก็ได้รี และตัวละครที่ผมต้องการมันก็เข้าตู้มาด้วย ใช่แล้วเอ็ดคานอและผมก็ได้ทำการสุ่มซึ่งมันก็ออกมาเป็นตัวแรกเลย เพียงเท่านี้เราก็จะได้มีตัวฟาร์มตังใช้สักที ต่อจากนั้นอีก1ชั่วโมงก็มีเจนอตเข้าตู้ ซึ่งก็ไม่โดนการันตีแล้วก็ขอแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักกับคนที่มาเล่นกับผมด้วย ไม่แนะนำดีกว่าไปเล่นกันเลย จบด่านที่ 3 จบด่านที่ 4 แล้วก็ด่านที่ 5 แล้วก็มาจบในด่านที่ 6 ซึ่งมันไม่ drop อะไรเลย ไม่เห็น drop อะไรเลย แต่ด้วยความว่างผมก็เลยมาทำการใส่โค้ดอีกรหัสหนึ่งซึ่งมันก็เป็นรหัสไก่เหมือนกัน แต่ว่ามีตัวละครมากกว่านิดนึงเพราะว่าปลดตู้ 2 แล้ว และรหัสนี้ก็มีอีกิตอวตารเหมือนกัน งั้นผมจะมาทำการสุ่มเทคนิคให้กับทัตสึมากิ โอ้รหัสนี้แม่งโคตรโชคดี2ที่ได้ Overlord และพอตัดภาพมาที่รหัสหลักที่กำลังเล่นอยู่ ไม่เห็นได้อะไรเลย ต่อไปก็มาสุ่มเทคนิคให้กับสโมเกอร์ <laughs> เหมือนดวงหมดเลย แต่ด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองว่าดวงผมนั้นยังไม่หมด ก็เลยใช้สูตรต่อยูตะไป3ทีแล้วก็มาสุ่ม แต่ทันใดนั้นเองเทคนิคที่ออกนั้นก็คือ โอ้ รหัสนี้แม่งดวงดีกว่ารหัสนั้นอีก โอเคกลับมาลงหาซองกันต่อดีกว่า
2 hours later.
และในที่สุดผมก็ได้ซองมาเป็นที่เรียบร้อย ไม่ใช่รหัสหลักแต่ว่าได้อีกรหัสหนึ่ง งั้นก็มาทำการสุ่มหา reroll ให้กับซองต่อ ฮะ โอเคกูเปลี่ยนรหัสละ